เดินไปใกล้ๆกับกังหันลมอันนี้นะ ลมมันจะแรงมากค่ะ โดนัทนะคะไส้ครีมเนาะ เราจะทานกับกาแฟนะคะ อากาศมืดครึ้มเนาะ ว้าววิวตรงนี้ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมา ชมกังหันลมนะ เนี่ยฝนเพิ่งหยุดตกนะ มันตกเป็นปรอยๆเห็นไหมถนนอะมันเปียกนิดๆ เดินมาดูไร่กันนะวันนี้ ออกชนบทนิดหน่อยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้สามาสูดอากาศ บ้านนอกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งที่เขาปลูกต้นราบนะคะ นี่ค่ะ หรือจะเป็นต้นคอนไม่แน่ใจ นี่ค่ะข้าวสาลีนั่นเองสาไม่แน่ใจนะแต่เป็นต้นเล็กๆอยู่น่าจะเป็นข้าวสาลีเนาะ เป็นกังหันลมตรงนี้ลมจะแรงมากเพื่อนๆนี่ค่ะ สาจะให้ดู อ๋อส่องขึ้นไปส่องขึ้นไป เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ไฟฟ้าแรงสูงเนาะ กังหันลมที่ปั่นกระแสไฟฟ้านะคะเพื่อน ว้าวตรงนี้จะเป็นเนินนะสวยมากๆเลย เตรียมตัวที่จะปลูกแต่ว่าปีที่แล้วนี่เขาปลูก ต้นรักนะคะ ที่เขาไปทำน้ำมันอะ ว้าววิวตรงนี้สวยมาก แต่ลมแรงมากเลยนะ ลมแรงค่ะเพื่อนๆตรงนี้ แต่จะให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะ โอ้ลมแรงลมแรงนะคะแต่วิวสวยมากนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินเนาะ ลมแรงนะนี่ วันนี้สาพาเพื่อนๆมาชมบ้านนอกชนบทตรงนี้น่าจะเป็นไร่ข้าวสาลีเนาะ ลมแรงมากนะคะ ว้าวสวยเนาะสวยเนาะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมตรงนู้นจะเป็นเนินเขานะคะข้างล่างก็จะเป็นเนินลงไปตรงนี้จะอยู่บนเนินเขาดีเนาะ ก็เห็นรอยรถไถเนาะ อุ้ยหนาวว่ะ ตอนแรกไม่หนาวนะวั นี้อุณหภูมิ15องศานะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นทางเดินลงไปเห็นไหมคะ ถ้าเดินลงไป ก็จะเป็นเนินตรงนู้น เห็นไหมที่เขาเอารถไถมาไถ กบหน้าดินนะคะ เมืองที่สาอยู่จะเป็นบ้านนอกเนาะส่วนใหญ่เขาจะปลูกไร่ข้าวโพดไร่ข้าวสาลี จะเป็นทางรถไถ แต่พื้นมันแฉะมากเลยอ่ะ นี่นะพื้นแฉะดีนะที่ใส่ผ้าใบมา ถ้าใส่รองเท้าหนังมานี่ก็ ต้องเดินฝั่งนี้นะ อันนี้กำลังปลูกเลยเนาะ ปีที่แล้วนี่สามานี่เขาปลูกหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้า มีแดดหน่อยๆนะคะเพื่อนๆมีแดดแล้วมีแดดแล้ว วิวตรงนี้จะสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะมีเมฆด้วยอ่ะ ว้าววิวตรงนี้จะสวยมาก เห็นไหมคะ งามเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะ สดชื่นสดชื่นแต่ลมแรงนะคะ ลมแรงมากตรงนี้แห้งหน่อยนะมันเป็นเนินขึ้นไง นี่จะสวยมาก นี่จะเป็นทางรถไถนะ อ๋อสวยเนาะ อ๋อ ให้ดูมุม130องศาเลยเนาะ กว้างเลยเนาะ360องศาประมาณนี้พูดผิด โอ้ย งามค่ะงามมากเลยตรงนี้ ก็เห็นกังหันเนาะ เดินไปใกล้ๆกับกังหันลมอันนี้นะลมมันจะแรงมากค่ะ กกหูนี่เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะอากาศมันเย็นนะ สวย อากาศเย็นนะ เดินขึ้นไปก็จะเป็นเนินขึ้น ไอ้ตรงที่ตั้งกังหันลมค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นเนินนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นเนินลงไปอีก <laughs> เดินออกกำลังกาย ตรงนี้ทางมันจะแห้งหน่อยเนาะเพราะมันเป็นเนินขึ้นเลย โอ้ ยิ่งใกล้กังหันลมมันยิ่งแบบยิ่งหนาว <laughs> ยิ่ง ลมมันแรง จะเดินต่อหรือจะพอสำนี <laughs> เอาตรงนี้ก่อน ให้เพื่อนๆดูพอเป็นน้ำจิ้มเนาะ